เอาละครับมาสู่ช่วงล้วงไข่กันดีกว่ายังคงอยู่กับโบนัสอยู่
ครับผมนะฮะ
ฮะมีล้วงไข่ในรายการเนี่ยเหรอ
ครับผม
ถูกต้องครับ
อยากล้วงทางไหนครับซ้ายหรือขวาครับ
ถ้าไข่ไม่พอล้วงพี่ก็ได้ครับพี่ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
นะฮะถ้าจะตีวันนี้ตีพี่เพชรจ้าต้องตีที่รองเท้านะครับผมตีอะไรก็ได้ครับ
อย่าตีเลยหรือว่าเหยียบเถอะ เออรองเท้าใหม่มากน่าเหยียบมากอ่ะ
เอามา เชิญครับเชิญล้วงเลยครับ
อ๋อผิด
อยู่นี้ครับ
เลย
โบนัสเร็วอีก
หน้าแกฟินมากเลยโบนัส ไม่ต้องมาจับมือพี่พี่ไม่ได้ช่วยโอ้โหดูจะมาจับหำพี่อีก
เคิมเลยเคิมเลย
<laughs> พอถามหนูจะคำไหมว่าหนูรังเกียจหรือเปล่า
ครับ
หนูชอบสีอ่ะ
คำตอบคือ
เดี๋ยวก็เพลินไปเอง
ชอบสีชมพู
ไม่
อ่ะ อ่ะไม่เลย
ล้วงหลายๆครั้งเนี่ยพี่จะเริ่มเจาะรูที่ด้านล่างนี่แล้ว พร้อมกับรูดซิปของพี่ออกมา
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรต้องตอบเหรอ
คำถาม ต้องตอบอันนี้มันคือคำถามจากทางบ้าน
ตอบ
อืม
ถ้ามีโรคจิตโทรมาหาคุณตอนกลางดึก
อืม
แล้วทำเสียง
เป็นหอบแล้วครับเนี่ย
คลาง
อ๋อ
ใส่คุณ
คิดว่าหายใจไม่ออก
คุณจะทำยังไงและจะตอบกลับไปว่าอะไร
เคยไหมมีพวกบ้ากาม
มีแต่ส่วนใหญ่ก็ให้พ่อรับให้พ่อคุย
มันโทรมายังไงกริ๊งปุ๊บรับปุ๊บมัน เริ่มประโยคส่วน
โบนัสเหรอครับ
บนนั้นเหรอครับ
เออแล้วมันก็ พูดเหมือนว่าเรามีอะไรกับมันอยู่อ่ะ
ยังไงเช่น
อุ้ยหยาบคายมาก
เฮ้ยอยากลองอยากฟัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะดูดเสียงเอา
เลียนั่นอย่างนั้นอย่างนี้เอาใส่อะไรอย่างเงี้ย
เลีย
อ๋อเอาใส่
แต่ก็ไม่ค่อยได้ฟังอ่ะ
อ๋อ
กำลังเอาใส่จักรแล้เธอแล้ว
พอ
โอ้
เข้าไปตรงซอกหู
ใส่หูใส่หู
ฉันกำลังเลียสิวเธอ
<laughs>
ไม่ใช่หมา
สิวหาพาเพล
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วพอได้ยินเรื่องราวเหล่านั้นแล้วทำไงต่อกดวางหรือให้พ่อ
คือหลังจากที่วิจัยมันมีคนเดียวที่โทรมาหลังจากที่เราวิจัยมาหลายอย่างแล้วไปคุยกับมันก็ไม่ได้คุยกับมันมันก็ไม่ยอมมันก็ไปเรื่อยนะจะวางหูเลยเดี๋ยวมันก็โทรมาอีกให้แม่คุยแม่ก็โดน
ยังไงคือคุยกับมัน
เล่นยันแม่เลยเว้ย
เออให้แม่คุยแม่ก็โดน
คุยกับมันยังไงแล้วไป
ก็ด่ามันอะด่ามันมันก็ยิ่งหนักทีนี้ส่งมาเป็นลงเป็นรูปโอ้โหมาเป็นคำพูด
โอ้ ชอบ ซาดิส
แล้วเบอร์
ส่งมา message
เราเช็ค
มันไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้อะ
ไม่แล้วเบอร์ของมันน่ะ
อุ้ยมันเปลี่ยนเบอร์มันมีหลายอันมันเหมือนไปซื้อซิมมาทุกวันอะ
มาช่วงเวลาดึกหรือกลางวันหรือเช้าเช้า
โอ้ยมาทุกรอบมาทุกช่วงเวลาเช้าหลังอาหารมีหมด
แต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เขามีบล็อกเบอร์แล้ว
มันก็ไอ้นี่มันเปลี่ยนเบอร์ตลอดไงจะไปบล็อกอะไรอ่ะ
เลยบล็อกไม่ได้แม่งเดี๋ยวโทรมาอีกนะฮะ
ไง
มาล้วงต่อล้วงต่อ
ล้วงสักกี่รอบเนี่ย
ไปเรื่อยๆครับจนกว่าพี่จะเสร็จ
มาแล้วนะครับ
ครับ
มีเซ็กที่ไหน ช่วยเพิ่ม feeling
เอ้ย
ได้ดีที่สุด
เอออันนี้มันอยู่ที่คนสองคนนะมันไม่ใช่อยู่ที่เราคนเดียวบางทีเราโอเค
ไม่ได้เอ
เอาตัวโบนัสก่อนดิ
อ๋อหนูเหรอ
าของเราเด้
อ๋อหนูที่ไหนก็ได้อ่ะ
ที่ไหนก็ได้
โอ้โหตามท่อนงท่อน้ำอะไรเราได้หมด
หนูที่ไหนก็ เออมุดที่แคบ
คนไม่ใช่หนู มึงจะบ้าลมเอาในท่อน้ำ
ๆตู้รองเท้าเอ้ยไม่ใช่
ต้นตีนจริงเลย
ริมคลองอย่างงี้ไง
เออ
ได้ปะ
ริมคลอง
ได้นะเอาดอได้นะแต่ต้องแต่
เคยไหมเซ็กเอาดอ
โอ้ย
ริมสระบัวอย่างเงี้ย
ริมสระบัวคืออะไรวะ
ไม่ไปหาสระบัวเหมือนแหยมยโสธร
เออไอ้นี่แม่งโคตรบ้านนอกเลยริมคลองเนี้ยบ้านมึงอยู่ไหนวะกูอยากรู้จริงริมสระบัวอีกโอ้ย
ริมสระบัวคืออะไรวะ
ไม่ผมเพิ่งดูลำยองมาเมื่อวานเห็นน้องก็ขุดสระบัวอยู่
อ๋อ มึงนี่
เออ
เดี๋ยวเอาดอเคยไหม
คิดเอาเอง
เค
อ่ะ
ย
คิดเอาเองคิดเอาเอง
ที่ไหนที่แบบรู้สึกน่าจะตื่นเต้นที่สุด
คิดเอาเอง หนูเหรอเอาสำหรับหนูเหรอ
ใช่ใช่จ้ะ ใช่ใช่
บนเฮลิคอปเตอร์
อะไรที่แบบเอ้ยมันต้องตรงนี้แม่งเจ๋ง
สระว่ายน้ำ
ในสระว่ายน้ำ
ในสระเลยเหรอ
เรียกว่าล่อกันแล้วเด็กๆแม่งแตกตื่นเลย
ในสระ
เล่นห่วงยางอยู่
เออ
อ๋อทำอะไรกันนะครับอ๋อกำลังเล่นเกมกันอยู่เล่นด้วย
เล่นพ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูก
เออ
สระว่ายน้ำส่วนตัวดิแหม
อ๋อพูลวิลล่าพูลวิลล่า
เออ เออ
เออแล้วก็มี maid แอบดู
ก็เพราะคน อย่างเงี้ยแหละครับ
ไอ้บ้านข้างๆอะชะโงกดู
เวลาผมไปรีสอร์ทที่เป็นพูลวิลล่าผมไม่ค่อยกล้าลงไปสักเท่าไหร่
ครับ ทำไมครับ
กลัวลูกหลานชาวบ้านว่ายกันอยู่ นะครับ
บ้านมันอยู่ได้กี่วันเอง
เอออ่ะตรงไหนที่คิดว่าโอเค
เออ
หนูว่า outdoor ก็ดีแต่ว่า outdoor ที่มันเป็นที่ส่วนตัวนะไม่ใช่บอกโอ้
เช
จง่แจ้งงั้นไม่ได้ก็
น ระเบียงคอนโดเคยไหม เอ
อย่าถามหนูเลย หนูอ่ะ
อเคยเ
ทุกที่
กิดพับตกคอนโดมานะ
หนูว่าทุกที่ไปแล้วมันลองท่าพาดสะพานโค้งหนูแหงนลงไปจากชั้นที่20
เออ
อย่าถามหนูเลยเดี๋ยวตกใจ
เออ
เห็นวิวดีมาก
มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าจริงๆแล้ว เราเป็นคนชวนเขาหรือฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนชวน ไอ้เรื่องพวกเนี้ย
ส่วนใหญ่จะไม่กล้าหรอกไม่กล้าเป็นคนเอ่ยปาก แบบว่าเขาอะไรมาก็ไปหมด
ไปตามเข้าไปไม่ได้เอ่ยปากแต่
ตามน้ำ
ยืนแก้ผ้าระเบียงแล้วก็อ้าขาอย่างนี้
โอ้พี่
ครับ
แล้วขนาดนี้ไม่ใช่คนแล้วล่ะท่าน <laughs> ดูแล้วขนาดต้องเป็นแบบ
<laughs>
มันหมาเยี่ยวอ่ะ
<laughs>
ให้จองของจองของ
เอออะยังไงก็คือริมระเบียงคือทุกที่แล้ว
อุ้ย
แล้วสรุปแล้วชอบที่ไหนที่สุดอ่ะที่สุดเลยอ่ะที่สุด
มันไม่ได้ชอบเป็นสถานที่อ่ะ
อ่ะแล้วชอบอะไรอ่ะ
มันไม่ได้อยู่ที่สถานที่
มันเกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวบรรยากาศ
เออ
มันเกี่ยว
นะ เห็นแบบตามหนัง อีโรติกต้องจุดเทียนไอ้เทียนพวกนี้มีผลไหม
โอ้ยไม่มีหรอก
ไม่มีนะ
ชอบเปิดไฟ
อ๋อ
ปิดไฟทำไมเห็น
สว่าง
เพราะตัวเองมืดไงเดี๋ยวเห็นไม่ได้เห็นไม่
ไม่ชัด เดี๋ยวเห็นแต่ฟัน
อ๋อไม่ได้
อ๋อไม่ได้เปิด
ไม่ได้
black light ไม่ได้อยู่ใน
<laughs>
demo โถ่เอ้ย
เออ
อ๋อมาจับต่อจับต่อเชิญเชิญเชิญ
โอ้เขย่าไปไม่เกรงใจไม่เกรงใจกล้ามเนื้อน้องเลย
เห็นแล้วผมหิวกาแฟเลยฮะ
<laughs> ทำไมครับผม
ว่ายาขนาดนั้นเลยเหรอ
ถุงกาแฟ
<laughs> ย้อยเชียร์ การบริหารเสน่ห์ของคุณคืออะไร
หนูไปยั่วยวนแบบ ส่งสายตาไอ้ทอดสะพานอย่างเงี้ยหนูทำไม่เป็นนะแต่หนูจะเข้า
มันไม่มันมีจริงเหรอ กูเห็นแต่ใน MV
มันมีมันมี มันมีจริงบางคนเป็นบางคนเป็นเพื่อนหนูเป็นเฮ้ยมันไม่ขนาดนั้นนี่มันนิดนิดแบบ
ชีวิตจริงมีเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเด็ดเด็ดเออ
กุ้มกิ่มเงี้ยเหรอ
ถ้าแบบนี้เข้าไปจีบได้ไหม ถ้าเกิดเขามองมาแบบนี้เราเข้าไปเลยได้ปะน่าเกลียดไหม
นะคะ ไม่รู้ว่าหนูไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ
แต่ในชีวิตจริงอ่ะพี่เที่ยวบ่อยมากไม่ เห็นเลยนะเพื่อนผู้ชายก็เยอะแยะหล่อๆก็เยอะก็ไม่ค่อยเห็นนะผู้หญิงที่มา อะไรเงี้ยมัน
มี
หรือมีก็น่าเหี้ยมากอ่ะ
จริง
เออ
แต่ไม่เห็นสวยๆมาทำนะ
มี
มีเหรอมีเหรอ
บางคนมีแบบส่งสายตาแต่เขาจะไม่เยอะไม่เยอะขนาดแบบโอ้ยในทีวีมันก็ over acting ไป
เอาไหน ลองสักทีที่พี่อยากรู้
เอ้ยแต่หนูไม่ได้ทำไง
เอาแล้วถ้าเป็นหนูอ่ะถ้าเป็นหนู
หนูเป็นคนเข้าไปแบบ เป็นเพื่อนมากกว่าเป็นเพื่อนแต่ว่าให้เห็นมุมน่ารักของเราเราจะขายแบบเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยขายฮาขายความฮาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อขายความ ขายความกันเอง
อ๋อแล้วก็
หนูจะไม่ขายเซ็กซี่แต่ว่ามันก็จะมีแฝงเซ็กซี่สมมติว่าก็ก้มเก็บของว่าไม่ได้ระวังอะไรอย่างเงี้ย
กายคือหนัง อ๋อไข่โผล่ออกมาพวง
เอา <laughs> เออ
เราแท็บแล้วไม่
เออไม่ใช่หมาย
ถ้า
เห็น
ถึงต้มหูต้มหูวันนั้นใส่เป็นรูปไข่
โบนัสทำ เออ
เอาเหรอ
แต่ว่าตอนที่น้องเขาก้มนี่น้องเขาไม่ได้โชว์นี้นะ
ครับ
ก็เห็น
เออเออ
แล้วไม่
สะดือ
ได้โชว์ให้พี่เห็นนะเวลาก้มอ่ะไม่ได้โชว์ให้พี่เห็นนะ
ครับ
อะไร
โชว์ให้คนข้างหลังเห็น
อ๋อ
เห็นตรงเนี้ยมันเปิดขึ้นมาเลิกมาเนี่ย
ไข่ ไข่ไข่โผล่
เออ
โอ้บาทเลย
เออ
แล้วก็แบบซุ่มซ่ามเลยคือเป็นคนซุ่มซ่ามอยู่แล้วแต่พอแบบซุ่มซ่ามอยู่ผู้ชายจะแบบเฮ้ยอะไรขำ
อ๋อ
โกะชอบ
แบบนั้นจริงๆแล้วมันก็ไม่รู้ว่าเราแอบอยู่
จริงๆไม่รู้ไม่แอปไม่ได้ต้องใช้คำว่าตอแหลอยู่
เอาเหรอประมาณนั้นแหละแบบ
เออเออ
ชนได้ชนโอ้จับหัวอะไรอย่างเงี้ย
อ้อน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 
อะไรจับหัวนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อได้ยินผีจับหัว หมายถึงว่าผีมาเขย่าไว้
แล้วอย่างเวลาอยู่ในผับแบบเนี้ยเวลาผู้ชายจะเข้ามาจีบอ่ะเออแบบเวลาผู้หญิงเขาบริหารเสน่ห์สมมติบริหารเสน่ห์สำเร็จแล้วผู้ชายสนใจมันควรจะเข้ามายังไงส่งสมมติส่งไวน์มาให้ได้ไหม
โอ้ โอ๊ย
โดยที่ตัวเขาไม่ได้มาเอง
เดี๋ยวก่อนที่น้องจะตอบแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
มาจากในหนังปะเนี่ย
ครับครับ
ฮึบนิดนึงเหรอลูกเอ๊ะ
อะไรอ่ะ
พุงแก
อ๋อ ถ้าผิดคนก็เปิดละ
อ๋อ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ต่อ
มันนั่งมันก็เป็นชั้นนะน้องเข้าใจจะปิดยังไงวะอ่ะ
ส่งไว
เออ
ข้างล่างก็โผล่อ่ะ
ยังไงทริคไหนที่จะมัดใจสาวๆได้ดีเออส่งไวน์มาหรือว่าส่งเพื่อนมาคุยก่อนหรือเข้ามา
หนูไม่ชอบหนูชอบให้เข้ามาเองหนูไม่ชอบแบบขอให้เพื่อนมาขอเบอร์อย่างเงี้ยไม่ให้เลยนะ
อ่ะแล้วถ้าเกิด
อยากได้ต้องเข้ามาเอาเอง
เขาส่งไวน์มาส่งมาเอง
ส่งแบบให้พนักงานมาอย่างเงี้ยไม่ชอบอ่ะ
อ่าเด็กถึงก็ไม่เอาอีกเหรอ
ไม่ชอบอ่ะชอบแบบเข้ามาเอง
ต้อง เดินตุยๆเข้าไปเนี่ยนะ
เข้ามาเอง
อย่างพี่เพชรจ้าจะเดินเข้าไปหาหนูได้ไงอ่ะ
แต่ต้องมาเนียนๆเนี่ยต้องมาเนียนๆ
เอออย่างสมมติอย่างพี่อย่างเงี้ย
ต้องมาเนียนๆ
อย่างพี่เพชรจ้าจะเดินเข้าไปได้ไง
พี่ปิ๊งอะไรสักคนเข้าไม่ได้นะเว้ยอยากเข้าแต่เข้าไม่ได้ ยันกันผีแม่งเต็มเลยปุ๊บปักปุ๊บปักทำไงอ่ะ
เข้าไปชนแก้วได้ไม่น่าเกลียดแต่ต้องค่อยๆเรียบเคียงเคียงโต๊ะใกล้ๆอย่างเงี้ยได้เลยหันไปเอ้ยสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โต๊ะไม่ใกล้โต๊ะไม่ใกล้โต๊ะอยู่ไกลๆใช่
เอาไม่เดิน
เออแต่โต๊ะไกลๆพี่ก็ยังอุตส่าห์เห็นเขาเนาะ
พี่เพชรอย่างพี่เพชรเป็นคนดังเข้าง่ายอะจริงๆ
โอ้โห
เออ
เข้าเป็นแบบกันเองไงเข้ากันเองอย่าเข้าไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบเฮ้ยเคยเจอหน้ากันเอ้ยเอาชนแก้ว
ตั้งใจจีบอย่างงี้ไม่ได้ ไม่ต้องเคยเจอหน้ามุกนี้เสี่ยว
เอ อ เสี่ยวใช่ไหม
เอาเหรออ่ะสมมุติไม่ใช่พี่เป็นคนอื่นเป็นคุณผู้ชมที่
ไม่ได้
แล้วต้องทำยังไงให้แบบไปชนแก้วได้อะ
ดูอยู่
ก็ต้องมองดูก่อนต้องแอบมองเขาดูก่อนว่าเราสนใจเขานะเขาสนใจเราไหมถ้าเขามองมาด้วยเขาแบบ
ถ้าเขาไม่มองเลยเขาอยู่แต่กับเพื่อนเฮฮามากแต่เราอยากจะเข้าไปเสือกกับกลุ่มเขา
เออ แต่เราชอบอ่ะ
จะแนะนำยังไง
ยากว่ะ
ได้ไหมเดิน
ถ้าเขาไม่สนใจเราเลยอย่างเงี้ย
เหมือนเขาไม่เห็นมากกว่า
อ๋อเขาไม่เห็น
หรือว่าเราก็ไม่ได้หล่อมากขนาดที่ว่าเขาจะต้องหันมาเฮ้ยอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็ผ่านๆ เข้าไปเลยได้ไหม รอดไหมโอกาสรอดไหมไม่น่ารอด
เข้าไปกับเพื่อนหลายๆคน
เหรอ
ต้อง 2-3 คนอย่างเงี้ยน่าจะได้
อ๋อ
เข้าไปเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยได้
อ๋อ ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น
<laughs>
<laughs> เอาละครับเราพักกันสักครู่
ครับผมนะฮะ
แล้วช่วงหน้ากลับมาครับกับรายการดูสวี
ดูสวีท
ท
ลงไปแย่งกางเกงมันมา
โอ
โอ้โห้
ย
คบไปเสียเวลาแน่นอนเลิก
ไปกินตับกันเด้อกินตับกันเด้อ
หนึ่งเดือน เอ อ
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์